วัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ โดยนี้ผมจะมาพูดถึงกิจกรรมโคมไฟปรารถนานะ และสำหรับใครที่เป็นสายคุ้มผมขอแนะนำขั้นเทพ ร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ที่ถูกที่สุดณตอนนี้ การันตีจากคลิปร้านคูปองส้มที่ถูกที่สุด คุ้มที่สุด โดยลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแพ็คราคา สิบแปด บาท ได้ถึง หก คูปองส้ม คือถ้าเติมไป เก้าสิบเก้า บาท เราจะได้คูปองส้มกลับมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท และผมได้ดีลกับทางร้านขั้นเทพไว้แล้วว่า ร้านขั้นเทพจะต้องเป็นร้านที่ขายคูปองส้มได้ถูกที่สุด เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะทุกคน โดยเฉพาะคนที่เป็นสายคุ้มระดับ ขั้นเทพ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีระยะเวลาเล่นอยู่ที่ เจ็ด วันนะทุกคน โดยวิธีเล่นเนี่ยเราต้องหาความปรารถนามากดสุ่มหาของรางวัลนั่นเองนะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถสุ่มได้ฟรี หนึ่ง ครั้งนะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้ความปรารถนาตรงนี้ในการสุ่มนะ ซึ่งความปรารถนาเนี่ยเราสามารถหาได้จากตรงนี้ทุกคน นี่กดไปเลยปุ่มบวก ซึ่งตรงเนี้ยก็คือความปรารถนานั่นเอง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเกมใช้คำว่าความปรารถนา เออ มันแบบ เฮ้ย <laughs> แปลกๆเนาะ ตั้งชื่อมาแปลกนะทุกคน แล้วก็ไอ้ความปรารถนาตรงนี้เนี่ย หนึ่งชิ้นราคา หนึ่งร้อย เพชรสุ่มได้ หนึ่ง ครั้งนะ ซึ่งการซื้อครั้งแรกในแต่ละวันเนี่ยจะมีลดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ ห้าร้อย เพชรนั่นเองได้ สิบ อันนะทุกคน ซึ่งอย่าลืมนะว่ามันมีเวลาเล่นอยู่ที่ เจ็ด วัน หมายความว่าเราสามารถซื้อแบบลดราคาได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ ความปรารถนานั่นเองนะ นอกจากนั้นเนี่ยความปรารถนายังหาได้จากภารกิจโบนัสโคมไฟนะ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นภารกิจทั้งหมด สาม วัน แต่จริงเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งหมด เจ็ด วันนะทุกคน ซึ่งภารกิจ สาม วันนี้เนี่ยเราสามารถได้ความปรารถนาอยู่ที่ ยี่สิบสอง อันนะ รวมทั้งหมดเลยนะ ยี่สิบสอง อัน แต่ว่ามันจะมีภารกิจหนึ่งที่เราต้องใช้เพชรในการเล่นนะ ก็คือรีเซ็ตด่านอากาหนึ่งครั้ง ตรงนี้ใช้ ห้าสิบ เพชรได้ หนึ่ง อันนะ ซึ่งผมก็แนะนำให้เล่นกัน เพราะว่า ห้าสิบ เพชรได้ หนึ่ง อัน มันก็คือราคาที่ลดแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จากปกติ หนึ่งร้อย เพชร เหลือ ห้าสิบ เพชร นั่นเองนะทุกคน โดยของรางวัลในการสุ่มได้เนี่ยก็คือสามารถกดตรงนี้ทุกคน กดเข้าไปเนี่ยก็จะมีนำโชคได้ หนึ่งพัน เพชร สมดั่งใจคิดเนี่ยมันจะใช้คำเหมือนกันเลยทุกคน สมดั่งใจคิดโชคลาภอุดมสมบูรณ์ สมความปรารถนาเนี่ยก็จะได้ตามนี้เลยนะ นี่ตามนี้เลย ซึ่งของรางวัลอีกอย่างหนึ่งที่เราได้เพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นการ์ดอวยพรนั่นเองนะทุกคน นี่อันนี้ก็ได้ ห้าสิบ อันนี้ได้ สิบ ส่วนเนี้ยที่เห็นว่ามี สาม อันเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเราได้ สาม อันนะ แต่จะเป็นการสุ่มได้ หนึ่ง ใน สาม อันนี้นั่นเองนะ ก็คืออาจจะได้ สาม ได้ สอง หรือได้ หนึ่ง นั่นเองนะทุกคน แล้วอันสุดท้ายเนี่ยคือสมปรารถนาซึ่งเป็นอะไรที่เกลือเนาะ เออ เกลือหมดเลยเป็นของเกลือๆนั่นเองนะทุกคน แล้วตรงเนี้ยถ้าคนสังเกตก็จะเห็นว่าเพชรเนี่ยมีจำกัดอยู่นะว่าได้แค่ สิบ ครั้งเท่านั้นนะทุกคน อ่า อันนี้ก็คือในส่วนของการใช้ความปรารถนานะ ซึ่งความปรารถนาเนี่ยหลักๆคือเราใช้เพื่อที่จะหานี่ทุกคน หาการ์ดอวยพรนั่นเอง ซึ่งวิธีได้การ์ดอวยพรเนี่ยก็อย่างที่คนเห็นเนาะ ก็คือสุ่มจากตรงนี้ก็จะได้ตามนี้เนาะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยกติกาก็บอกอีกว่าทุกๆการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้ สิบ ความ เอ่อ สิบ การ์ดอวยพรนั่นเองทุกคนเห็นปะ จะต้องได้รับการ์ดอวยพร สิบ ใบ นั่นเองนะ คือสุ่มหนึ่งครั้งได้สิบใบแน่นอน แล้วก็มีโอกาสสุ่มได้อีกอย่างนั่นเองนะทุกคน อย่างนั่นเองไม่ใช่สิ คือใช้คำว่าอะไรนะ ก็มีโอ อ่า คือเราเล่นเนี่ยหนึ่งครั้งได้สิบใบใช่ไหม แล้วก็มีโอกาสได้อันนี้เพิ่มอีกนั่นเอง โอเค โอเค ผมสับสนคำเนาะ อ่ะ ต่อไปเนี่ยก็คือได้ในส่วนของรางวัลนะทุกคน ก็คือทุกๆครั้งที่เราจับรางวัลตรงนี้เนี่ย ห้าสิบ ครั้งเนี่ย เราก็จะได้การ์ดอวยพรทั้งหมด สามสิบ ใบนั่นเอง ซึ่งตรงนี้มี limit อยู่นะ ก็คือทุกๆห้าสิบได้ สามสิบ ใบ สูงสุดทั้งหมด สิบ ครั้งนะทุกคน ก็คือตรงเนี้ยสูงสุดทับ ห้าร้อย นั่นเอง ก็คือ สิบ ครั้งได้ สามร้อย อะไรแบบนั้น นั่นเองนะทุกคน ซึ่งการอวยพรตรงนี้เนี่ยเราก็มาแลกในร้านดั่งใจตรงนี้นะทุกคน ร้านดั่งใจเนี่ยก็จะมีของให้แลกตามนี้เลยนะ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนว่าผมอะไม่สามารถคำนวณได้นะว่าเราจะได้การ์ดอวยพรทั้งหมดกี่ใบ เพราะอย่างที่คนรู้เนาะว่ามันคือดวงอะ เออ มันคือดวงเราไม่สามารถคำนวณได้อยู่แล้วเนาะ จะเอามาเฉลี่ยกันผมมองว่ามันก็ไม่ work เนาะ เพราะว่ามันแบบมีหลายชิ้นไง แล้วแต่ละอันเนี่ยผมว่าโอกาสเนี้ยก็ไม่เท่ากับอันนี้ แล้วก็โอกาสที่จะได้นี้ก็ไม่เท่ากับนี้ แล้วโอกาสที่จะได้อันนี้กับอันนี้ก็ไม่น่าเท่ากันอีก คือมันเป็นอะไรที่แบบซับเซตซับซ้อนเนาะ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นอยู่ทุกคน ก็คือผมก็ลองสุ่มไงแล้วหาค่าเฉลี่ยว่าเฮ้ยดวงในการสุ่มสิบครั้งเนี่ยมันจะได้การอวยพรทั้งหมดกี่ใบแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาวางแผนว่าเจ็ดวันเนี่ยเราจะได้การอวยพรทั้งหมดกี่ใบนั่นเองนะทุกคน แน่นอนผมมีทั้งหมดสี่ ไอ ดี ทุกคน ผมมีสี่ ไอ ดี แล้วผมจะลองสุ่มทั้งหมดสิบครั้งนะ แล้วดูว่าทั้งสิบครั้ง สี่สิบครั้งเนี่ยจะได้การ์ดอวยพรกี่อัน แล้วเราก็มาหาค่าเฉลี่ยกันว่าสิบครั้งเนี่ยจะได้การ์ดอวยพรกี่ใบ แล้วค่อยมาดูกันว่าเราจะซื้ออะไรนั่นเองนะทุกคน ซึ่ง ไอ ดี หลักของผมเนี่ยซื้อไปเลยสิบนะทุกคน เนี่ยซื้อแค่ครั้งแรกเนาะเสียดายครั้งที่สอง หนึ่งพัน เฮ้ ไปครับผม ฮูเล่ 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 ปึ๊บ อือหือ ได้อะไรเนี่ย ได้สิบ ได้สาม สิบสาม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด นี่ได้แค่สิบเจ็ดนะทุกคน แล้วก็สุ่มหนึ่งครั้งได้สิบใบเนาะ ก็สุ่มสิบครั้งก็เลยได้หนึ่งร้อยนั่นเอง เอาเป็นว่าสิบครั้งอะได้สิบเจ็ดใบ เออ สิบเจ็ดใบสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ต่อไปเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ไก่ผมกันว่าจะได้กี่ใบนะ เอ้ย เพิ่งสังเกตไม่ได้เพชรเลยนี่วะ <laughs> เศร้าใจ โอเคทุกคนเราก็มาดู ไอ ดี ไก่กันต่อนะว่าสิบครั้งได้เท่าไหร่นะ อ่า ได้มาหนึ่งร้อย เท่าไหร่ หนึ่งร้อย กดไปเลย หนึ่งร้อยสิบ ทุกคน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบ อื้อหือ สิบเจ็ด สิบ สิบเจ็ด สิบ โอเค ไปดู ไอ ดี ต่อไปกันทุกคน โอเค ทุกคนต่อไปก็มาดู ไอ ดี นี้กันนะว่าจะได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ สิบ สิบเจ็ด อันนี้ อันนี้เท่าไหร่ มาดูกัน สิบ อีกแล้วนะทุกคน โอ้โห หรือว่าจริงๆ คือได้สิบ ไอ ดี หลักผมคือดวงดีได้สิบเจ็ด ก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวไปดู อี ไอ ดี กันนะทุกคน โอเค ทุกคน ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะ มาดูกันว่า สิบ ครั้งนี้จะได้ สิบ อีกหรือเปล่านะ มาดูกัน เฮ้ย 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 อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ห้าสี่ ทุกคน โอ้โห ได้ ห้าสิบสี่ นะ ซึ่งก็ เยอะสุดแล้ว โอ้ทำไม ไอ ดี หลักผมไม่ดวงดีแบบนี้บ้างเนาะทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมสุ่มไปทั้งหมด สี่ ครั้งเนาะก็คือ สี่สิบ ครั้งได้ทั้งหมดรวมกันเนี่ยคือ เก้าสิบเอ็ด นะ เฉลี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้า เนาะซึ่งผมมองว่าเฮ้ยไม่ได้อะเอออันนี้คือแค่สี่ครั้งไงถ้ามีอันไหนดวงดีได้เยอะมาอันเดียวเนี่ยมันก็ดูแบบว่าอาจจะไม่ได้เนี่ยผมก็เลยจะสุ่มทั้งหมดสิบครั้งแล้วกันซึ่งตอนนี้เราสุ่มไปแล้วหมดสี่ครั้งใช่ไหมต่อไปก็ครั้งที่ห้าทุกคนครั้งที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่แหละมี ไอ ดี ไก่เพื่อแบบนี้ทุกคนมาดูกันว่ารอบนี้ได้เท่าไหร่อันนี้ห้าสิบสี่นะจากห้าสิบสี่จะเป็น จากห้าสิบสี่เพิ่มมาเป็น สิบแปดหมายความว่าเพิ่มแบบทบต้นทุกคนห้าสิบสี่ก็เท่าไหร่อ่ะต้องบวกอีกหกสิบสี่เออต้องบวกอีกหกสิบสี่เฮ้ยดวงดีมากเมื่อกี้ดวงดีมากไปต่อทุกคนจากสิบแปดนะจากสิบแปดโอ้โหไอดีนี้จากสิบแปดเพิ่มมาห้าสิบเจ็ดแปลว่าเพิ่มสามสิบเก้าป่ะสามสิบเก้าใช่เพิ่มมาอีกสามสิบเก้าทุกคนเฮ้ยดวงดีแปลกๆดวงดีแปลกๆมาผมจากห้าสิบเจ็ดนะห้าสิบเจ็ดเป็นเจ็ดสิบสองก็คือสิบห้านะทุกคนบวกอีกสิบห้าใช่ไหมห้าสิบเจ็ดบวกสิบสอง เจ็ดสิบสองใช่ มาครั้งต่อไปเจ็ดสิบสองทุกคนจากเจ็ดสิบสองเพิ่มมาเท่าไหร่เจ็ดสิบสองเพิ่มมาแปดสิบสองเพิ่มมาสิบ เพิ่มมาสิบ <laughs> โอเคทุกคนต่อไปครับผม จากแปดสิบสองนะ แปดสิบสอง แปดสิบสองเป็นแปดสิบเก้าบวกเจ็ดโอ้ดวงเริ่มแบบเริ่มสวยแล้วจากแปดสิบเก้าเป็นเท่าไหร่ครับทุกคนแปดสิบเก้าอันนี้สวยเหมือนกันแปดสิบเก้าเป็นหนึ่งร้อยเป๊กหนึ่งร้อยเป๊กก็คือสิบเอ็ดทุกคนอ่ะบวกสิบเอ็ดนะบวกสิบเอ็ดรวมกันทั้งหมดสองร้อยสามสิบเจ็ดหมายความว่าสิบครั้งเนี่ยจะได้ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดปัดขึ้นไปยี่สิบสี่ปัดลงแล้วกันปัดลงไปยี่สิบสามเออเพื่อความแบบ แบบเผื่อดวงไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้ยี่สิบสามการ์ดนั่นเองนะคนอันนี้คือทดลองสิบครั้งนะคนซึ่งอุ้ยนี่ไงได้ละได้ละห้าสิบนี่ไงได้ละเออแล้วอย่าลืมนะว่า เฮ้ยทุกคนผมเพิ่งนึกอะไรได้ก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถซื้อแบบลดราคาได้วันละสิบอันใช่ไหมสิบอันก็คือกดอันนี้ได้หนึ่งครั้งนั่นเองซึ่งมีเจ็ดวันแล้วก็กดตรงนี้ทั้งหมดเจ็ดครั้งนั่นเองนะคนแล้วจากภารกิจตรงนี้เนี่ยเราได้อันนี้อีกยี่สิบสองอันถูกไหมยี่สิบสองอันรวมกับตรงนี้ฟรีวันละหนึ่งครั้งเจ็ดวันเจ็ดครั้งก็เป็นยี่สิบเก้าอันปัดขึ้นเป็นสามสิบครั้งนั่นเองสามสิบครั้งคือเปิดตรงนี้ได้สามครั้งนั่นเองทุกคนสามครั้งรวมตรงนี้เจ็ดครั้งก็คือสิบครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดง่ายๆทุกคนผมก็แค่ลองใช้ ไอ ดี ไก่เปิดทั้งหมดสิบครั้งนั่นเองนะเออเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยสายฟรีปกติ ไอ ดี ปกติเนี่ยเราสามารถซื้อตรงนี้แบบลดราคาแล้วก็ทำภารกิจตรงนี้รวมถึงสุ่มตรงนี้เนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะกดตรงนี้ได้สิบครั้งนั่นเองผมก็ ไอ ดี ไก่มาลองกดสิบครั้งแล้วดูว่าผมจะได้การ์ดใบอวยพรทั้งหมดกี่ใบนั่นเองทุกคนเออง่ายๆเลยผมจะมาหาค่าเฉลี่ยทำไมเนาะซึ่งตรงนี้กดแล้วทั้งหมดเจ็ดครั้งนะก็ลองกดอีกสามครั้งนะทุกคนสามครั้งไปครับผม สามครั้งกดไม่ติดกดไม่ติดเฮ้ยดวงแปลกๆนะกดไม่ติดเนี่ย อ่ามาดูกันว่า ไอ ดี ไก่ผมมีทั้งหมดสาม ไอ ดี ไก่เออมาดูกันว่าสาม ไอ ดี ไก่จะได้ทั้งหมดกี่อัน โอเคทุกคน ไอ ดี ไก่อันแรกนะก็จะได้อยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ใบนะทุกคน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด แลกอะไรได้บ้างอันนี้ต้องเอาอยู่แล้วเออดีสุดต้องเอาอันนี้ลองลงมาอันนี้ทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยเหลืออีกสามร้อยห้าสิบแปดก็แล้วแต่เลยใครทำปั้นพิกอตอยู่เอาพิกอตใครปั้นเจนอตเอาเจนอตทุกคนหรือใครที่ไม่มีอะไรปั้นเนี่ยก็แนะนำครับผมตั๋ว supply up ดาวอันนี้ค่อนข้างหายากระดับปานกลางทุกคนหรือไม่ก็ reset กุญแจก็ได้นะใครที่แบบอยากไปเสี่ยงดวง reset กุญแจอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่นี้มันมันจะมีภารกิจการันตีอยู่นั่นเองนะหรือว่าจะเอาการ์ดคืนค่าก็ได้ทุกคนซึ่งผมก็อันนี้ไอดีไก่อะผมแลกอะไรก็ได้ให้มันแบบลงตัวลงตัวใช้ให้ครบเนาะไม่ให้เป็นเศษเออซึ่งก็ไม่รู้จะแลกไปทำไมเพราะว่าไอดีไก่นี่หว่าเออผมไม่เล่นนะทุกคนไอดีนี้ก็คือสรุปได้ตามนี้ทุกคน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็แลกของที่จำเป็นเนี่ยคือได้หมดนะทุกคนเดี๋ยวไปดูไอดีไก่อันต่อไปกันนะสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมผมต้องกดหนึ่งร้อยครั้งเพราะว่าอันนี้คือเจ็ดสิบถูกไหมอันนี้ยี่สิบสองก็เป็นเก้าสิบสองรวมนี้ฟรีวันละครั้งเจ็ดวันก็เจ็ดครั้งรวมเป็นเก้าสิบเก้าเนาะซึ่งจริงๆผมควรจะกดแค่เก้าสิบเก้าครั้งถูกไหมแต่ผมกดหนึ่งร้อยครั้งเพราะว่ามันจะได้ตรงนี้ด้วยนั่นเองเนาะเพราะว่ามันได้เพิ่มมาตั้งสามสิบอะซื้อเพิ่มหนึ่งร้อยเพชรก็ไม่เป็นอะไรนั่นเองนะทุกคนซึ่ง ไอ ดี เนี้ยกดไปแล้วทั้งหมดสิบครั้งขาดอีกเก้าครั้งผมก็ไปครับผมเก้าครั้งนะดูว่าจะได้เท่าไหร่เออมาดูกัน เก้าครั้งครับผมกดรัวๆนะทุกคน เรียบร้อยครับผมเก้าครั้งไป รัวๆนะนี่รัวๆนะเออรัวแบบไม่รอไม่ดูว่าได้อะไรเฮ้ยผมลืมดูเลยว่า ไอ ดี นู้นผมได้เพชรหรือเปล่าเออลืมดูเลยใครที่ ใครที่อยากรู้เนี่ยก็กดย้อนไปดูแล้วกันเนาะอ่าแต่ ไอ ดี นี้เนี่ยยังไม่ได้เพชรเลยนะสิบครั้งนะทุกคนสิบครั้งไม่ได้เพชรเลยเหรอเฮ้ยเพชรออกยากอ้าวเพชรออกหนึ่งแล้วทุกคนเห็นปะเออเนี่ยตัวเลขมันจะลดเลยนะคือไม่ต้องรอว่ามันจะแสดงอะไรตัวเลขมันลดให้เลยนะทุกคน โอกาสได้นี่คือน่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ยเนี่ยสิบครั้งได้ครั้งเดียวนะแล้วก็รับอันนี้อีกทีนึงแล้วก็รับต่อทุกคน เออเรียบร้อยได้ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง นะอันแรกเนี่ยคือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ทุกคนห่างกันนิดเดียวแปลว่ามันน่าจะได้ประมาณนี้แหละแน่นอนว่าของเนี่ยก็แลกตามนี้เลยนะอันนี้ ไอ ดี ไก่ก็แลกไปก่อนละกันเผื่อได้ใช้ไม่รู้ได้ใช้ไหมเออก็ ไอ ดี ไก่อะ แลกไปก่อนแลกไปก่อนเหลือสี่สองมีอะไรลงตัวหรือเปล่าเออนี่ไงลงตัวไป ไอ ดี ที่สามทุกคนโอเคทุกคน ไอ ดี สุดท้ายนะอันนี้ก็กดไปแล้วหมดหนึ่งครั้งนะทุกคนขาดอีกเก้าครั้งนะเหมือนเดิมซื้อรัวๆทุกคนเก้าครั้งนะ อันนี้กดรัวๆไม่ได้เสียดายแต่ก็ดีแล้วแหละเผื่อมีคนเผลอกดรัวๆแล้วมันเสียเกินเนาะ ไปครับผมเก้าครั้งดูซิว่าจะได้เพชรกี่ครั้ง ผมว่าก็ครั้งเดียวแหละเพชรน่าจะมีโอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบครั้งได้ครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ไอดีหลักผมต้องออกบ้างนะไม่ใช่ไม่ออกเลยเออไม่ออกเลยนี่คือเกลือเลยนะ เออผมไม่แน่ใจรอบแรก ไอ ดี แรกที่ผมสุ่มไปทั้งหมดสิบครั้งได้เท่าไหร่เห็นปะรอบที่เฮ้ยมันได้รอบพอๆกันเลยวะเนี่ย เออผมจำได้ว่ารอบที่แล้วเหลือสามสิบมันก็มันก็ได้เพชรนะ เออหรือว่ามันมันทำแบบการันตีไว้นี่ผมไม่แน่ใจเนาะ อ่ะเรียบร้อยทุกคน เรียบร้อย ไอ ดี นี้ได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก นะเดี๋ยวขอจดก่อน หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบหก โอ้โหทุกคนจากที่ดูเนี่ยคือได้พอๆกันเลยนะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ทุก ไอ ดี คือได้พอๆกันเลยผมว่าทางเกมน่าจะ fix rate ไว้แหละว่ามันต้องได้ประมาณนี้เนาะซึ่งถ้าผมเอาทั้งสาม ดีมารวมกันและหารสามเนี่ยจะได้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง ใบนะคนสรุปก็คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย อะเออ หนึ่งพันสามร้อย ใบทุกคนอันเนี้ย ไม่น่าจะประมาณนี้แหละซึ่งผมก็ ของที่ผมแลกเนี่ยผมก็แนะนำประมาณนี้นะเออประมาณนี้ นี่ใครจะไม่เอาก็ได้นะไอ้การ์ดเนี่ยแต่ผมชอบการ์ด แล้วก็หลักๆเนี่ยก็คือแลกเนี่ยกุญแจสำหรับคนที่อยากไปเสี่ยงดวงเนาะแต่จริงๆนะผมจะแนะนำเป็นอันนี้มากกว่า ก็แล้วแต่เนาะว่าอะไรยังไงเออแต่จริงเนี่ยถ้าใครปั้นเจนอสอยู่ปั้นบิกอสอยู่ผมแนะนำเลยเอาพวกเศษไปอัพดาวก่อนดีกว่าไอ้พวกเนี้ยค่อยไปเสี่ยงดวงหาทีหลังก็ได้เออแต่เนี่ยวิธีฟาร์มมันค่อนข้างน้อยเนาะก็คือเราต้องฟาร์มในฝึกขั้นพิเศษอย่างเดียวซึ่งวันหนึ่งมันก็มีจำกัดอยู่ว่าได้แค่ไม่กี่ครั้งนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำสองอันนี้ก่อนแต่หลักๆเนี่ยคือสองอันเนี้ยต้องเอาของดีหายากอืมที่เหลือก็แล้วแต่เลยขาดอะไรต้องการอะไรก็เอาอันนั้นนะทุกคนอันนี้ผมก็พิสูจน์มาให้แล้วนะสรุปเลยนะคนวิธีเล่นกิจกรรมนี้เลยนะอันดับแรกเนี่ยเข้าเกมมาปุ๊บกดฟรีหนึ่งครั้งก่อนฟรีหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บ อ่ะได้มาเฮ้ยดวงดีอะกดครั้งเดียวได้เลยอ่ะกดฟรีหนึ่งครั้งปุ๊บกดซื้ออันนี้ต่อที่ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดซื้อราคาเสร็จปุ๊บก็มาเปิดสิบครั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาโบนัสโคมไฟแล้วก็ทำภารกิจตรงนี้ให้หมดเนาะซึ่งเจ็ดวันเนี่ยทำได้หมดอยู่แล้วซึ่งมีภารกิจหนึ่งที่ต้องใช้เพชรนะก็คือรีเซ็ตด่านนาก้าซึ่งผมแนะนำว่าให้ทำไปเพราะว่าราคาเนี่ยคือห้าสิบเพชรได้หนึ่งอันมันก็เหมือนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำแบบนี้วนไปกดสุ่มจนวันสุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมมากดรับตรงนี้ด้วยนะซึ่งวันสุดท้ายเนี่ยตรงนี้จะเป็น เก้าสิบเก้าทับหนึ่งร้อย อยู่เราก็ไปกดซื้อตรงนี้เพิ่มหนึ่งอันเนาะทุกคนกดซื้อเพิ่มหนึ่งอันแล้วกดสุ่มไปเราก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยแล้วก็ได้เพิ่มมาอีกสามสิบใบนั่นเองนะนี่ก็แล้วแต่ว่าอยากได้หรือเปล่าเผื่อใครแลกของแล้วก็แบบเฮ้ยต้องการอีกสามสิบใบก็กดซื้อก็ได้แต่ถ้าใครแบบไม่ได้ขาดอีกสามสิบใบจะไม่ซื้อก็ได้นะหนึ่งร้อยเพชรแต่ผมมองว่าหนึ่งร้อยเพชรเนี่ยมันน้อยเนาะคือซื้อสามสิบใบแล้วเราอาจจะได้ประมาณนี้ก็ได้ก็แล้วแต่แต่นี้ถูกกว่าหนึ่งร้อยเพชรนะเออใช่ไหมแต่นี้ได้สามใบไงเออได้สามใบเออก็คุ้มกว่าอ่ะก็ประมาณนี้เนาะแล้วสุดท้ายเนี่ยอย่าลืมมาแลกด้วยเอออย่าลืมมาแลกตรงนี้ด้วยซึ่งของที่แนะนำเนี่ยก็จะมีหินพัฒนาฮีโร่แพ็กตาเฉพาะแล้วก็ใครที่ปั้นตัวละครอยู่ก็เอาเศษไปเนาะใครที่ไม่ปั้นเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นตั๋ว supply อัพดาวนะหรือว่าใครที่ต้องการกุญแจไปเนี่ยก็จะแลกกุญแจไปก็ได้นะคนซึ่งไอ้จำนวนการ์ดทั้งหมดที่เราจะได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ใบนะโดยเพชรที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยก็คือตามนี้ทุกคนห้าร้อยเจ็ดวัน สามพันห้าร้อย เพชร สามพันห้าร้อย เพชรตรงนี้ใช้ห้าสิบเพชรอีกกลายเป็น สามพัน ห้าร้อยห้าสิบ เพชรนะทุกคน สามพันห้าร้อยห้าสิบ เพชร แต่ผมคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะการันตีทุกคนได้หมด หนึ่งพัน เพชรนะ ก็จะเหลือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพชรนั่นเองนะทุกคน สรุปเลย สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพชร ได้ตรงนี้ทุกคน ได้ตรงนี้ ได้ตรงนี้ แล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่ว่าจะเอาอะไรยังไงนะทุกคน อย่างวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอทุกคนโชคดี ไม่เกลือ อ้อ อย่าลืมทุกคน อย่าลืมว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพชรเนี่ย นอกจากจะได้ตรงนี้เนี่ย เรายังได้ของรางวัลจากการสุ่มตรงนี้ด้วยนะทุกคน ถึงแม้มันจะเกลือก็ตามแต่เนาะ อ่ะ งั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอทุกคนโชคดี ไม่เกลือ วางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผน หวังอะไรก็ไปตามที่หวังนะ แต่ถ้าอะไรอะไรก็ไม่เป็นใจเนี่ย ก็ถือว่าซวยแทนผมละกัน และถ้ามีความเห็นหรือไอเดียอะไร ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะ งั้นไว้เจอกันใหม่ See you นะครับทุกคน